ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ย้ายลุยยุโรปอย่างเป็นทางการนิโคลัสเซ็นสัญญากับ SSV Elversberg ทีมดังจากเยอรมนีนะ เมื่องานนี้ทางด้านของนิโคลัสมิเคลสันจดประกาศเซ็นสัญญากับ SV Elversberg นะฮะค้าแข้งบุนเดสลีกาเยอรมัน 2 ปี เมื่องานนี้บอกได้เลยนะว่าอย่างเป็นทางการครับเมื่อทางด้านของฝั่งนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาทีมชาติไทยเซ็นสัญญาร่วมทีม SV Elversberg ทีมในเยอรมนี 2 ของเยอรมนีโดยทางด้านของฝั่ง SV Elversberg นะฮะจบอันดับ 3 เมื่อฤดูกาลที่แล้วและก็จะได้เพลย์ออฟรุ่นลุ้นเลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาทว่าพลาดแพ้ไฮเดนทีมสกอร์รวม 3-4 ทำให้ต้องเล่นบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีต่ออีก 1 ฤดูกาลในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่าได้นิโคลัส นิโคลสันไปงานนี้เรียกว่าบันเทิงอย่างแน่นอนครับก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูนิโคลัส มิโคลสันคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบัณฑิตเอเชียร่วมสายกับอัลนาเซอร์บริษัท AFC Women Champions League 2025 รอบเพลย์ออฟนะเมื่องานนี้บัณฑิตเอเชียแชมป์ฟุตบอลหญิงไทยลีกในฤดูกาลล่าสุดถูกจับฉลากร่วมสายกับอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบีย PSC นาซาฟเจ้าภาพอุซเบกิสถานและก็ APF FC จากเนปาลในรอบ Preliminary Stage ศึก AFC Women Champions League 2025 ที่จะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ซึ่งบัณฑิตเอเชียตัวแทนจากประเทศไทยฐานะที่เป็นแชมป์ไทย Women League 2024 ถูกจับฉลากให้อยู่ในกลุ่ม B ของเกมการแข่งขัน AFC Women Champions League 2025 รอบ Preliminary Stage ในครั้งนี้ โดยในกลุ่มนี้เองบัณฑิตเอเชียจะต้องพบกับ 3 สโมสรได้แก่ทางด้านของทางฝั่ง PSC นาซาฟอุซเบกิสถานเจ้าภาพกลุ่ม APF FC เนปาลอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบียซึ่งการแข่งขันในรอบ Penalty Stage จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23-31 สิงหาคม ณ ประเทศอุซเบกิสถาน โดยรูปแบบการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มได้แก่ 4 กลุ่มที่มี 4 ทีม และก็ 1 กลุ่มที่มี 3 ทีม โดยแชมป์ของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายในครั้งนี้ โดยผลการจับฉลากในรอบของ Penalty Stage ในครั้งนี้กลุ่ม A จะเป็น Star เรียนลากูน่าจากฟิลิปปินส์ IFPA WFC จากเมียนมา สไตเกอร์ FC จากกวม และก็คอฟเวสเทิร์นจากมองโกเลีย กรุ๊ป B จะเป็นบัณฑิตเอเชียจากไทย PSC นาซาฟจากอุซเบกิสถาน APF FC จากเนปาล และก็อัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบีย กรุ๊ป C จะเป็นการาน่าจากหน้าของมาเลเซีย ATS ครับจาก UAE ไรออนซิตี้เซเลอร์จากสิงคโปร์ และก็ชดียูเซอร์ CA เซลเอเชียโกจากคีร์กิสถาน กรุ๊ป D ก็จะเป็น 9 เสียงแอสเทนเกอร์จากไชนีสไทเป เนโกยาง FC จากเกาหลีเหนือ มัสเซอร์ FC จากคณะของลาว และก็ RTC FC จากคณะของภูฏาน กรุ๊ป E ก็จะเป็นอีสต์เบงกอลจากอินเดีย คิชชี FC จากฮ่องกง พนมเปญคราวจากกัมพูชา ซึ่งทีมวางรอในรอบสุดท้ายก็จะมีทีมแชมป์จากทั้ง 5 กลุ่มนะฮะ ที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายของ AFC Women Champions League 2025 โดยจะร่วมกับ 7 ทีมวางที่ได้สิทธิ์อัตโนมัติได้แก่เมลเบิร์นซิตี้จากออสเตรเลีย ซูวอน FC Women จากเกาหลีใต้ โตเกียวแวร์ดี้เบเรซ่าจากญี่ปุ่น อู่ฮั่นเจียงตาจากจีน โฮจิมินห์ซิตี้จาก WFC เวียดนาม บาร์มส์คาจูน FC จากอิหร่าน และก็ตัวแทนจากคณะของ UAE รอการยืนยันกันอีกครั้ง เป็นในว่างานนี้นะผมก็ฝากไปให้กำลังใจ และไปร่วมเชียร์สโมสรตัวแทนของไทย ในศึก AFC Women Champions League 2025 รอบเพลย์ออฟกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฉลามชลปิดดีลยืมทาบินัสจากคณะของฝั่งบุรีรัมย์ในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ เมื่องานนี้ทางด้านของสโมสรชลบุรี FC นะผมเปิดตัวทางด้านของเจฟเฟอร์สันทาบินัสปราการหลังในวัย 26 ปี เข้ามาเสริมทัพด้วยสัญญายืมตัวจากสโมสรบุรีรัมย์โดยเจฟเฟอร์สันทาบินัสได้เดินทางมารายงานตัวกับสโมสร พร้อมเปิดตัวร่วมกับโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ถือเป็นนักเตะใหม่รายที่ 9 ที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทัพฉลามชล ในการสู้ศึกไทยลีก 2025 ต่อจากอูเคอร์ ฟันลิงเกนณัฐพงษ์สาริยา ณัฐนันท์เบี้ยสำริดสันติภาพจันง่อม เกรกคูรา จอร์จเฟริเป้ เลชลี่อาโบร และก็เคเวน อินาซิโอ ซึ่งการย้ายมาร่วมทีมชลบุรี FC ในครั้งนี้ เจฟเฟอร์สัน ทาบินัสจะสวมเสื้อหมายเลข 14 ลงเล่นให้กับทีมตลอดการแข่งขันในฤดูกาลใหม่สำหรับเจฟเฟอร์สัน ทาบินัสเกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปี 1998 ที่ประเทศญี่ปุ่น ถือสัญชาติฟิลิปปินส์เริ่มต้นเล่นฟุตบอลระดับอาชีพ ด้วยการได้รับการเซ็นสัญญากับสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ในฤดูกาล 2016 แต่ก็ยังคงไม่มีโอกาสในการลงสนามช่วยทีม ฉะนั้นในฤดูกาลถัดมาถูกส่งไปให้กับสโมสร FC กีฟูในเจลีก 2 ยืมตัวไปใช้งาน ลงสนามไปแล้วมากถึง 9 นัด ตามด้วยย้ายไปสโมสรกัมบะโอซาก้าได้โอกาสในการลงสนามในเจลีก 1 ไป 1 เกม และก็ช่วยทีมสำรองในเจลีก 3 ไป 30 เกม ในฤดูกาล 2020 จะย้ายมาร่วมทัพมิโตะฮอริฮอคอย่างเป็นทางการ จนถึงฤดูกาล 2022 ตลอด 3 ฤดูกาลลงสนามไปแล้วมากถึง 76 นัดทำได้ 2 ประตูในครั้งนี้ โดยก่อนจะย้ายมาค้าแข้งที่เมืองไทยกับพนักงานของฝั่งบุรีรัมย์ในเลกที่ 2 ฤดูกาล 2023 โดยลงสนามให้กับทัพปราสาทสายฟ้าไปทั้งสิ้น 64 นัด ยิงไป 6 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของทางชลบุรี FC ในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ประโยชน์ที่แบงคอกจะได้เมื่อมีธีรศิลป์แดงดาอยู่ในทีมในเวลานี้ เมื่องานนี้แบงคอกยูไนเต็ดนะฮะเพิ่งจะประกาศในการคว้าธีรศิลป์แดงดาเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่และแม้ว่าปัจจุบันหัวหอกทีมชาติไทยจะอายุ 37 ปีไปแล้วทว่าหมอนี่ยังคงมีเขี้ยวเล็บที่สามารถจะยกระดับ BU ได้อย่างแน่นอน ซึ่งนี่คือประโยชน์ที่ทัพแข้งเทพจะได้รับเมื่อมีอดีตศูนย์หน้าอัลเบเนียอยู่ในทีมในเวลานี้ เรียกว่าเริ่มที่1นะฮะยกระดับมิติเกมรุกและความเฉียบคมในการจบสกอร์ธีรศิลป์แดงดาไม่ได้เป็นแค่ศูนย์หน้าตัวเป้าเท่านั้น แต่เขาคือหัวหอกที่มีความครบเครื่องมากที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทย ตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขาก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้ว ว่ามีความสามารถในการทำประตูที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการยิงด้วยเท้าซ้ายที่ทรงพลัง เท้าขวาที่แม่นยำ หรือลูกโหม่งที่เฉียบขาด นอกจากนี้แล้วมอนี่ยังคงเป็นกองหน้าที่เล่นกับบอลได้อย่างดีเยี่ยม มีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลและก็สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ การเคลื่อนที่ของเขานั้นฉลาดหลักแหลม ทั้งการหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษ การลงมาเชื่อมเกม หรือว่าการดึงตัวประกบเพื่อจะเปิดช่องว่างให้กับแนวรุกคนอื่นๆ ประสบการณ์ในเกมระดับสูงทั้งในเมืองไทยและก็ต่างประเทศ เช่นเล่นในลีกสเปน หรือว่าญี่ปุ่น อาเมเรียซาวาเช่ หรือว่าซีมิซึเอสเฮาส์นะฮะ ทำให้เขาเนี่ยมีความเข้าใจในเกมระดับที่เหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นเขา ซึ่งจุดนี้แล้วจะเข้ามาเติมเต็มมิติเกมรุกของแบงคอกที่มีนักเตะความเร็วสูง ทั้งยังคงเทคนิคดีอยู่แล้ว และมีความเฉียบคมและก็อันตรายมากยิ่งขึ้น ต่อมาข้อที่2ต้นแบบที่ดีทั้งในและก็นอกสนาม ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าธีรศิลป์แดงดา คือหนึ่งในไอคอนหรือว่าสัญลักษณ์ของวงการฟุตบอลไทย การที่มีเขาอยู่ในทีมไม่ได้หมายถึงการแค่ได้แข้งฝีเท้าดีมาร่วมทีม แต่ยังเป็นการได้ผู้นำโดยธรรมชาติมาด้วย แม้พี่แกอาจจะไม่ใช่คนประเภทตะโกนสั่งการในสนามตลอดเวลา แต่ความเป็นมืออาชีพ ความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของเขา ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อเพื่อนร่วมทีมทุกคน โดยเฉพาะนักเตะอายุน้อยของแบงคอกที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรงกับนักฟุตบอลระดับตำนาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวินัยในการฝึกซ้อม การดูแลการรักษาสภาพร่างกาย การรับมือกับความกดดันในสถานการณ์ต่างๆ หรือแม้แต่มุมมองที่มีต่อเกมฟุตบอล การที่มีผู้เล่นอย่างธีรศิลป์จะช่วยยกระดับมาตรฐานในภาพรวมของทีม ทั้งในแง่ของทัศนคติและก็การสภาพจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะฮะสำหรับการลุ้นแชมป์ในระยะยาวในครั้งนี้ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์และช่วยเสริมความมั่นใจให้กับนักเตะรอบข้างดาวยิงเชื้อสายสุรินทร์คือผู้ที่ผ่านประสบการณ์การลุ้นแชมป์มาแล้วนับไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกกับทางด้านของเมืองทองและก็ BG ปทุมในขณะที่ทีมชาติเองเขาก็โลดแล่นในยุทธจักรนี้ใกล้จะหลัก20 ปีแล้ว โดยเป้าหมายสูงสุดคือและก็เป็นสิ่งที่แบงคอกปรารถนามานานปีก็คือการคว้าแชมป์ไทยลีกให้สำเร็จดังนั้นการมีผู้เล่นที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความกดดันอย่างสูงอย่างธีรศิลป์เนี่ยถือเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญแบบยิ่งยวดเขาเข้าใจถึงวิธีการรับมือกับแรงกดดันในเกมที่ต้องชนะการรักษาฟอร์มการเล่นให้สม่ำเสมอและการกระตุ้นทีมให้ในช่วงเวลาที่สำคัญความนิ่งและความเก๋าของธีรศิลป์จะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลโดยเฉพาะในเกมใหญ่ที่ต้องพบกับคู่แข่งสำคัญหรือในสถานการณ์ที่ทีมกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ตกในขณะนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Ishii Style ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ